พี่น้องเอฟซีทั้งหลายที่โอนปัจจัยมาต่างๆ ขอให้ร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนาสาธุบุญนำกัน งวดที่มาขอให้ได้เป็นล้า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 น พระใหญ่สิได้
สาธุ
มอบให้พ่อเด้อ
อันนั้นกันว่ามันเช็คเบิ่งก่อนเนาะ
เออ แล้วเฮาสิเอายอดให้เอฟซี เออ เอายอดให้เอฟซีเบิ่งว่ายอดเท่าใด พี่น้องเพิ่นสิได้เบิ่งนำ
10,000 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของปู่นาค 10,000 เด้อ
อยู่ในซองกับปู่นาค 10,000 บาทจ้า 10,000 บาท อยู่ในซองกับปู่นาคนะคะ แล้วก็มีข้างนอกนำ พุ่น พ่อใหญ่แม่ ใหญ่ พ่อใหญ่มาแม่ ย่านหยัง <laughs> พ่อใหญ่มาแม่ พ่อใหญ่ พ่อฟู่อั่นจับป้ายซอยเพิ่นแหน่ ให้เพิ่นเห็นแหน่ว่าเฮาสิสร้างพระใหญ่ เออ เบิ่งเด้อพี่น้อง พระใหญ่ก็เป็นตาศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่ งามงาม ผู้เก่า เออ นั่นยืนจับเอาซื่อๆ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซื่อๆ เออ นั่นๆ ให้พ่อแล้วจับ พุ่นน่ะ โอ้ย ยกขึ้นพ่อฟู
เอานะครับ นี่ครับ ขอเชิญร่วมสร้างพระใหญ่
พุ่นน่ะ
สมเด็จองค์ปฐม นี่ครับ
โอ้ คือขาด 20 เนาะ บัดนี้เนาะ
ขาด 20 บ่
ไปติดต่อยอดเนาะ บัดนี้ เอาเงินมาต่อยอดดูเท้า มันเต็มมันอิ่มด้วยนี่
ขาดเท่าใด ขาดเท่าใด
เออ เดี๋ยว เอา
มันเต็ม มันเต็ม
ผู้ใดสิต่อก็มาต่อเด้อค่ะเด้อ
มา ไปติดต่อก็ต่อมา
เออ ต่อมา ต่อมา โอ้ สวัสดีเอฟซี 231 ท่าน เอาถือไว้โลดพ่อฟู่ พี่น้องเพิ่นเห็นแน่ พระอีหยังน่ะ
สมเด็จองค์ปฐมนะครับ
นั่นเด้อค่ะเด้อ สูง 13 เมตรพี่น้อง ยืนตรงนั้นแหละ
ฮะ
3,220 บาท
โอ้ย
เอาพี่น้อง เท่าไหร่ มื้อนี้ต่อยอดต่อโค้งก็ได้ โอ้
ยังบ่หมดบ่ โอ้ ยังมีอีกพี่น้อง เอา รอ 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 รอค่ะ หรือว่าเอฟซีท่านใดที่อยากจะทำบุญก็ทักได้เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเคย ผู้ใดได้อัน ผู้ใดได้นำปู่นาคบ่ อันอีหยังก็ฮือ
สั่น อย่าสั่น อย่าสั่น
642 ค่ะพี่น้อง เฮ้ย หาว่าอะไร 6
หัวเราะอ่อน 642
462
ก็ 462
แต่ว่าได้สามตัวจ้ะพี่น้อง สามตัวตรงบ่
สุดท้ายนี่ 90 ครับพ่อ
7 8 9 10 11 12 13
อันนี้เอาต่อไป 50 ให้มันเป็นหมู่กัน
แน่ มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เอา
นี่นะครับ พลังแห่งบุญ นี่คือพลังแห่งบุญนะครับ สร้างสมเด็จพระองค์ปฐมนะครับ นี่ครับ
เอาแบ่งร้อยมาต่างหาก นับแล้วเนี่ย
รอยอดค่ะพี่น้อง รอยอด
รอยอดกันพี่น้อง ร้อยกันเนี่ยไปร้อย